สำหรับคลิปนี้ผมจะทำการปลูกตอเพรมน่า หนึ่งตอนะครับ มาให้ เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ถือว่าเป็น กิจกรรม เล็กๆของคืนนี้นะครับ ท่ามกลางที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาด แล้วก็ที่บ้านผมก็ ทำการล็อกดาวน์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่สอง ก็สำหรับคืนนี้ก็จะทำการปลูกตอแล้วกันนะครับ เป็นตอเพรมน่า ที่มีรากเกือบรอบๆ แต่ว่ายังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ดูส่วนนี้ ปกติแล้วมันมันไม่เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นรอยจากรถแบ็คโฮนะฮะ ที่ขุดมาแล้วก็ ทำให้มันเป็นรอยตำหนินะครับ ก็ค่อยว่ากันต่อไปนะครับว่า ตรงนี้จะทำการแก้ไขอย่างไรนะครับ จะมีรอยแตกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าตรงนี้ผมจะแก้ยังไงนะครับ แต่ว่า ตอนนี้สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนะครับ ก็คือ ตัดรากแก้วนะครับ แล้วก็ตัด สันรากให้เท่ากันนะครับ ดินก็แห้งแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะ รอดหรือเปล่านะครับ อืม ขอเวลาตัดรากแก้วและสันรากสักครู่นะครับ เรียบร้อยสำหรับการตัดรากแก้วและสันรากนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม จะเป็น รากรอบๆนะครับ แต่ว่า ยังไม่ค่อยพอใจนะครับ เพราะว่ามี เพราะว่ามีบางเส้นมันเสียไปนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้นะครับ มันเสียไปแล้วก็ฝั่งนี้อีกหนึ่ง นะครับ ที่มันเป็นช่องว่างอยู่นะครับ ก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับ ส่วนตอนนี้ ก็คือปลูกไว้ให้มันรอดก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือจะเขียงนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้จะยังไม่ทำนะครับ ค่อยทำกันต่อไปนะครับ ครับตอนนี้นะครับทำการปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็คือ คลุมถุง เพื่อเป็นการลดการคายน้ำครับ ทั้งนี้ถุงที่จะใช้ในการ ใช้ในการคลุมเนี่ย ก็ถุงเล็กถุงใหญ่ก็ได้นะครับ เมื่อเราเห็นตา เล็กๆสีเขียวๆที่มันจะโผล่ออกมาก็สามารถที่จะ นำถุงนี้ออกได้นะครับ ก็ถือว่า เสร็จอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆอยู่ที่บ้านช่วงโควิดก็ปลูกต้นไม้กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ